สวัสดีด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TRC นะครับผมนะวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาอยู่กับเน็ตฟรีนะครับเน็ตฟรี AIS นะครับผมนะ ก็ใครอยากกดสมัครนะครับก็ลองกดสมัครกันดูได้นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยตัวแรกนะวันนี้ก็จะเป็นนะครับผมนะดอกจันนะครับ777นะครับ3890นะครับสี่เหลี่ยมออกนะครับตัวนี้เป็นเน็ตอยู่ที่1กิกนะครับใช้งานได้ที่1วันนะครับผมนะ ทุกคนก็สามารถลองไปกดสมัครกันดูได้นะครับผม นะ ไปดูได้นะครับตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นดอกจัน777ดอกจัน1058สี่เหลี่ยมนอกตัวนี้เป็นเน็ต1กิกนะครับใช้งานได้ที่30วันนะครับ ก็ลองกดสมัครกันดูได้นะครับผมชิวๆกันไปนะครับ นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผม ตัวต่อไปครับก็จะเป็นดอกจัน550ดอกจันนะครับ310สี่เหลี่ยมออกครับตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วนะครับอยู่ที่ประมาณ384 KB นะครับใช้งานได้อยู่ที่1วันนะครับ สามารถลองไปกดสมัครดูได้นะครับตัวต่อไปก็เป็นดอกจัน550ดอกจันนะครับ311ครับสี่เหลี่ยมออกครับตัวนี้เป็น1กิกใช้งานได้ที่1วันนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเน็ตตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับผมนะ ดอกจัน777ดอกจัน705สี่เหลี่ยมออกครับตัวนี้เป็นเน็ต1กิกใช้งานได้ที่1วันนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เสียงอะไรวะทุกคน ไปเจอกัน